เสียงบรรยากาศใต้ทะเล เสียงเครื่องยนต์เบาๆ ยินดีต้อนรับทุกคนวันนี้เราจะพาดำดิ่งลงไปสู่หนึ่งในเรือดำน้ำคอนเซปต์สุดล้ำแห่งปี 2026 ที่หลายคนกำลังพูดถึงไม่ใช่แค่เรือดำน้ำทางทหารทั่วไป แต่คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขับเคลื่อนยุคใหม่ การออกแบบเพื่อคนประจำเรือและระบบภารกิจที่ปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย เปลี่ยนมุมมองของสงครามใต้น้ำไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วงไม่กี่นาทีต่อจากนี้ผมจะพาคุณไล่ดูตั้งแต่โครงสร้างภายนอก ระบบขับเคลื่อนชุดเซ็นเซอร์อาวุธพื้นที่ลูกเรือความยืดหยุ่นในการใช้งานไปจนถึงข้อจำกัดและท้ายที่สุดว่าเรือแบบนี้เหมาะกับใคร คุ้มค่าหรือไม่ เริ่มจากรูปร่างภายนอกตัวเรือใช้ทรงหยดน้ำเพื่อสร้างกระแสน้ำแบบไหลลื่น ลดแรงต้านลดเสียงจากการเคลื่อนที่หัวเรือป้านเล็กน้อยเพื่อรองรับโซน่าความละเอียดสูง จุดที่น่าสนใจที่สุดคือผิวเรือ ใช้วัสดุคอมโพสิตผสมไทเทเนียมไม่ใช่เหล็กทั้งลำแบบเก่าชั้นผิวหลายชั้นนี้ดูดซับแรงสั่นและลดเสียงสะท้อนทำให้เรือมีลายเซ็นเสียงต่ำมาก แทบไม่ทิ้งร่องรอยแม่เหล็กลดโอกาสถูกตรวจจับจากเครื่องหาโลหะหรือโซน่าศัตรู ที่สำคัญยังช่วยให้ลงลึกได้มากกว่าเดิม แต่ไม่เพิ่มน้ำหนัก ภายในระบบขับเคลื่อนคือหัวใจสำคัญ ใช้ระบบผสมระหว่างเซลล์เชื้อเพลิงไฟฟ้า เครื่องสตริงเสริมกำลังและแบตเตอรี่ลิเธียมไททาเนตเซลล์เชื้อเพลิงให้พลังงานต่อเนื่องแบบไร้เสียง เหมาะกับการพรางตัวเครื่องสตริงจ่ายพลังเมื่อเร่งความเร็วสูงโดยไม่ปล่อยความร้อนมากเกินไป ส่วนแบตเตอรี่ชาร์จไวทนทานสรุปง่ายๆเรือสามารถลอยนิ่งๆเงียบๆใต้น้ำได้เป็นวันและยังมีแรงพุ่งตัวเมื่อจำเป็น ด้านระบบตรวจจับเรือรุ่นนี้แทบจะเป็น หูและตาใต้น้ำ ขั้นสูงหัวเรือติดตั้งโซน่าทรงกลมแบบ Passive Active สามารถวิเคราะห์เสียงรอบตัวแบบเรียลไทม์มาพร้อมชุดโซน่าด้านข้างและแบบลากสายด้านท้าย รวมถึงกล้องโอปอโทนิกและเรดาร์บนเสากล้อง ระบบทั้งหมดเชื่อมรวมเป็นภาพยุทธวิธีเดียวด้วยซอฟต์แวร์ AI วิเคราะห์ภัยคุกคามจัดลำดับให้เองลดภาระงานของเจ้าหน้าที่สังเกตการณ์ ส่วนด้านอาวุธและภารกิจตัวเรือรองรับตอร์ปิโดหนักและมิสไซล์ต่อต้านเรือผิวน้ำผ่านท่อยิงมาตรฐาน แต่สิ่งที่ทำให้ล้ำหน้าคือห้องอเนกประสงค์กลางลำ ใช้เปลี่ยนภารกิจได้ทั้งการปล่อยโดรนน้ำ UUV ตั้งสถานีเซ็นเซอร์หรือรองรับหน่วยรบพิเศษหนึ่งลำสามารถเปลี่ยนจากเรือลาดตระเวน เป็นเรือวางทุ่นระเบิดหรือเรือสนับสนุนภารกิจลับได้ภายในเวลาไม่นาน มาดูเรื่องคนบนเรือปกติเป็นจุดอ่อนเรือดำน้ำแต่รุ่นนี้กลับให้ความสำคัญมาก ภายในออกแบบลดเสียงรบกวนจัดห้องนอนห้องควบคุมแบบแยกโซนมีระบบอากาศหมุนเวียนที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บนพื้นดิน แสงไฟเปลี่ยนตามเวลาเลียนแบบกลางวันกลางคืน มีพื้นที่ออกกำลังและช่องเชื่อมต่อสื่อสารเข้ารหัสสำหรับเจ้าหน้าที่ ติดต่อกับครอบครัวได้ในบางช่วง นอกจากนี้ยังมีห้องแพทย์และอุปกรณ์ช่วยชีวิตรองรับภารกิจระยะยาว ระบบ AI และการสื่อสารถูกออกแบบให้สมดุล ตัวเรือสามารถนำร่องวิเคราะห์และควบคุมโดรนได้เองโดยไม่ต้องรอคำสั่งมนุษย์ทุกรายละเอียด แต่เมื่อถึงเวลาต้องเชื่อมต่อกับฐานบัญชาการ ก็ใช้สัญญาณแบบ burst ส่งสั้นๆเร็วๆลดโอกาสถูกดักจับขณะเดียวกันระบบป้องกันไซเบอร์ในตัวเรือจะแยกเครือข่ายสำคัญป้องกันการเจาะระบบ แน่นอนว่าไม่มีระบบไหนสมบูรณ์แบบ ข้อจำกัดของเรือแบบนี้คือการบำรุงรักษาชิ้นส่วนคอมโพสิตที่ซับซ้อน ซ่อมมายากบว่าเฮาเหล็กในท่าเรือเล็กๆ ระบบเซลล์เชื้อเพลิงและแบตเตอรี่ต้องใช้โครงสร้าง supply เฉพาะทาง ต้องฝึกช่างเทคนิคมากขึ้น และถึงแม้กำลังขับจะเพียงพอสำหรับภารกิจยุทธวิธี แต่ก็ยังสู้เรือพลังนิวเคลียร์ในด้านความทนทานขณะวิ่งเร็วต่อเนื่องไม่ได้ นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายรวมของระบบโมดูลต่างๆ ก็สูงไม่เหมาะกับประเทศที่งบจำกัด โดยรวมเรือรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจในเขตทะเลใกล้ฝั่ง ภารกิจข่าวกรองการสะกดรอยหรือการสนับสนุนหน่วยพิเศษมากว่าการเผชิญหน้าในมหาสมุทรเปิดแบบเรือมหาอำนาจ แต่สำหรับประเทศที่ต้องการสร้างอำนาจใต้น้ำแบบ มองไม่เห็นแต่มีตัวตน นี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างแท้จริง สรุปแล้ว เรือดำน้ำคอนเซปต์ปี 2026 นี้คือการรวมกันของความเงียบความยืดหยุ่นและความคิดใหม่ในสงครามใต้ทะเล มันไม่ได้อวดพลังแต่มันซ่อนตัว ถ้าคุณเชื่อว่าชัยชนะในอนาคตไม่ใช่การเปิดฉากยิงก่อน แต่คือการไม่มีใครรู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก คุณจะรักมัน ถ้าคุณชอบการเจาะลึกเทคโนโลยีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ว่าคุณอยากให้ผมไปต่อในหัวข้อไหนดี เช่นระบบโซน่า AI หรือกลไกขับเคลื่อนผมจะหยิบหัวข้อที่หลายคนสนใจที่สุดมาทำตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในการดำน้ำครั้งหน้า เสียงโซน่าเบาๆจางหาย